นะครับทุกคนวันนี้เกม Grow a Garden อัปเดตแต่ผมเข้า แต่ผมไม่เล่นกิจกรรมครับ ผมขี้เกียจครับ ผมขี้เกียจผมขี้เกียจครับมันเคยเห็นทุ่งหรือเปล่ามันเคยเห็นทุ่ง เอ้ย
กูอยากเล่น carry ไอ้สัตว์
อย่างที่หนึ่งคือสลามนะครับ สลามนี้เล่นยากมากที่พี่ผมบอก โอ้ยเหี้ย
อยากได้ carry กูอยากเล่น mage เอ้ยกูไม่อยากได้ carry อยากเล่น mage
เล่นเกมอะไรอะชินเหรอ
ไม่ใช่ชิน
เอาเว
ไม่ใช่
เกมเลย
ไม่รู้ชื่อ
เอา
คล้ายๆเกมชิน ไม่คล้ายๆเกมอาวี
เนี่ย ที่ผมบอกแค่เตือนระวัง เตือนเตือนเตือน ระวังของที่โหดที่สุดในปักกวาล
คืออะไรในปักกวาลคืออะไรในปักกวาล
สลาม ในปักกวาลก็คือสลาม
จักรวาลหรือเปล่าน้อง
ก็ในพูดไม่ชัดอ่ะ
จักรวาล มันติดมือยังไปเล่นอีก
โอ้ ยินมาก
ไม่ได้ได้เลย
เออ
มันติด
มีวิธีอยู่นะ ถ้านั้นเราเรียนแบบที่ที่พี่ฟ้าทำดีกว่า แต่ขอเอาออกคุณดีกว่า เราเรียนแบบที่พี่ฟ้าทำดีกว่า มันก็ดีอยู่นะจริงแต่ได้ผสมล้างมือ เพราะว่ามันต้องใช้ สารเคมี หลอกเล่น ตารางก็เสร็จไปเทียบลูกร้อยนะครับ
ตัวเหี้ยไม่เคย
เว้ย ทุงทุงทุง
รถรถ
นี่ครับผม นี่ครับผมได้ตรวจด้วยนะครับ ตรวจลายนิ้ว อยากรู้ไหมหมีโคอาล่าคือใครคือผมหมีโคอาล่า แม่ก็ อันนี้แหละให้ทุกคนบอกแม่เราเป็น แม่เราอะลายนิ้วมือเป็นตัวนี้ นกหูนกหู โอ้ยต่อมาทุกคนจะจะเอาไอ้ต่อมาจะเป็นอันที่ผมรักที่สุดมาก นะครับ อย่างที่หนึ่ง รู้สึกผมแกะหน้าแล้ว
ยอนเหรอไม่ใช่ยอนดิ
หวัดดีฉันชื่อ คังงัง เว้ยหลุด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 ดูมันหลุดดิ
อีที่ที่เฟิร์สของกูไปสีแน่
ดูมันหลุดดิ
เอ๊ะตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อึ๊บ